สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ หลายคนถามหาไอ้หลง ไปอยู่ไหนผมไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะไอ้หลงผมจอดอยู่ข้างบ้านนะครับนะ จอดอยู่ข้างบ้านแล้วก็แต่ผมยังใช้อยู่ทุกวันนะครับนะ คือผมเอามาขึ้นมานอนในเนี้ยนะได้ประมาณหกเดือนละเริ่มตั้งแต่เดือนเมษานะช่วงที่แบบค่าไฟแพงแล้วก็อากาศแบบร้อนๆนะคือไปเปิดแอร์ในบ้านเนี่ยมันมีอะไร เปิดแอร์ในบ้านนะมันมันเปลืองไฟนะผมก็เลยย้ายขึ้นมานอนในนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่ขึ้นมานอนผบผมขึ้นมานอนในเนี้ยประมาณ เมตั้งแต่เมษาพฤษภามานอนในเนี้ยสองเดือนนะ แล้วก็ส่วนในบ้านนี่ก็คือไว้สำหรับอ่า ถ่ายหนักนะเข้าห้องน้ำนะหรือไม่ก็อาบน้ำแต่พอเวลาแบบจะใช้ชีวิตนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าจะนอนอะไรเงี้ยพักผ่อนก็อยู่ในนี้นะมันสะดวกมันเหมือนโอ้โหแม่งเหมือนเหมือนอะไร คือมันไม่ได้ใหญ่มากหรอกมันก็เป็นเหมือนกับว่าคอนโดหรือว่าเป็นบ้านเล็กๆหลังนึงเลยนะผมก็ไปอยู่ในนี้หกเดือนแล้วผมเนี่ยมันนอนอยู่เนี้ยนะกินข้าวก็นั่งกินในนี้ดูทีวีก็ดูในนี้อุปกรณ์มันครบนี่ ทีวี นะ ตู้เย็นไมโครเวฟกินข้าวเวฟของนะมีกาแฟ นะมีเครื่องเสียงไว้นั่งฟังนะครับนะเออ นี่ไงเก้าอี้นะผมซื้อมาใหม่เลยตัวสามหมื่นกว่านะเอาไว้สำหรับนั่งดูทีวีฟังเพลงเลยนั่งดูทีวีฟังเพลงนะบางทีแบบเนี่ยมีเครื่องหูฟังก็มานั่งฟังนะ โคตรชิลอะนะเพราะว่าตรงนี้มันพร้อมอยู่แล้วไงมันมีปลั๊กชาร์จเห็นไหมมีที่ชาร์จมือถืออยู่นี่นะนั่งแล้วก็ชาร์จนะแล้วก็เนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นที่วางของเล็กๆข้างเตียง แล้วก็ดูทีวีนะครับนะ เหมือนบ้านหลังนึงแหละนี่ไง สบายโคตรๆนะบางทีก็นั่งเนี่ยดูทีวีมีที่วางขงวางขา นะ คือมันกลายเป็นว่าผมใช้รถคันนี้นะในปีเนี้ย ผมอยู่ในรถมากกว่าอยู่ในบ้านนะ ในบ้านนี่อย่างที่ผมบอกอ่ะผมมีแค่เข้าเลย ผมแค่เข้าห้องน้ำนะเออเข้าห้องน้ำขับถ่ายหนักถ่ายเบาส่วนใหญ่ก็จอดอยู่แบบข้างบ้านอะไรเงี้ยนะ นี่ก็มาใช้ชีวิตเวลาเย็นๆกลับมาจากทำงานก็มาอยู่ในนี้คือจริงๆชีวิตอะดูไปดูมาแม่งแค่นี้เองจริงๆนะ เออแค่นี้เองจริงๆนะ บางคนแบบแต่แล้วแต่คนนะเพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าพอผมอยู่ในเนี้ยนะผมนอนในเนี้ยผมแม่งติดว่ะเพราะว่ามันทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลยเราไม่ต้องเดินไปไหนไกลนะเรามานอนอยู่นี่นะหิวเราก็เดินมาตู้เย็นนะซื้อของมาสต็อกไว้มีไมโครเวฟไว้อุ่นมีกาแฟไว้กินนะมีแบบบางทีพักผ่อนนอนอะไรเงี้ยนะ เออแล้วก็เอา เออ เราก็มานั่งฟังเพลงใช่ไหม บางทีก็อะไร นั่งฟังเพลงอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวนะ นี่โคตรชิลเลย เห็นไหมเราก็นั่งฟังเพลงแล้วเราก็นอนนะเออหรือบางทีไอ้นี่คือฟังในฟังคนเดียวนะหรือถ้าอยากจะฟังดังๆก็มีลำโพงแบบ Marshall อีกตัวหนึ่งนะครับนะก็อยู่ตรงเนี้ยนะ ชีวิตก็มีความสุขนะครับนะไม่ได้ออกท่องเที่ยวเดินทางที่ไหนเลยนะ เออแต่ว่า กำลังหาโอกาสอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกท่องเที่ยวคือมันอยู่ในจุดที่แบบอยู่แล้วแม่งมีความสุขมากแล้วไงนะ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนให้มันลำบากแค่นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ข้างบ้านเนี่ยโอ้โหแม่งก็แบบชีวิตแม่งก็สบายแล้วนะครับนะ นี่ไงผมก็ปรับปรุงข้างบ้านนะแต่เมื่อก่อนมันเป็นต้นหญ้าผมก็ เอาออกนะ เทปูนใหม่เสร็จแล้วก็เอารถเข้ามาจอดในบ้านข้างบ้านนี่แหละนะครับนะจอดนานมากเลยนะ ก็อยู่ของมันไปนะเดี๋ยวผมมีแต่ว่านานๆผมก็จะขยับรถออกไปทีนึงนะเออเอาไปขับนะแต่ว่านี่อยู่ในนี้นี่ในหกเดือนนี่เพิ่งได้ขยับออกไปแค่เอาไปใช้งานแค่สองครั้งเองนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมอาจจะต้องเอาไปขยับไปเปลี่ยนอะไร ขยับออกไปไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะไปถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วเดี๋ยวดูก่อนเผื่อหน้าหนาวนี่ชิวหน้าหนาวนี้แบบเอ้หาออกสักทริปหนึ่งนะครับนะแถวบ้านนะหาแบบที่ย้ายย้ายที่นอนนะออกไปแถวแถวบ้านเดี๋ยวดูก่อนว่าที่ไหนนะครับนะ ปีนี้ไม่รู้จะได้ป่ะถ้าไม่ได้ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีหน้าสักหนึ่งทริปนะครับนะเอ๊ะ